สวัสดีครับเอ่อพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อคนที่ติดตามช่องเอ่อสอแจะดีเซลทุกๆท่านนะครับผม ใครนะครับที่ใช้นะครับเอ่อ เครื่องยนต์นะครับรุ่น D-MAX เครื่อง สี่ เจ เค วัน นะครับ หรือ ISUZU นะครับปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับหรือว่าเชฟนะครับ ที่มีอาการนะครับในส่วนของ น้ำมันเครื่องนะครับดันนะครับนี่ ดันออกมาแถวๆนี้นะครับแถว ท่อไอเสียนะครับเนี่ยแถวท่อไอเสียที่ติดกับเครื่องยนต์นะครับ อ่านี่อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอ่า ใต้ ท่อน้ำบน ของไอเสียนะครับก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องนะครับดันออกมาตรงนี้นะครับให้เรานะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเออหนึ่งนะครับถังดักไอนะครับตันแน่นอนนะครับ อ่าหนึ่งถังดักไอตันนะครับสองนะครับเนี่ย แผ่นไดอะแฟรมนะครับ อ่าเสียแน่นอนนะครับ คือแข็งนะครับหรือสปริงไม่ดีดไม่ไม่เด้งนะครับหรือว่าสปริงหัก ถูกกัดกร่อนนะครับให้เรานะครับทำการเช็คในส่วนของ อ่าสองจุดนี้นะครับอ่า ส่วนใครที่ปล่อยสายระบายแล้วมีน้ำมันเครื่องดันนะครับก็แสดงว่าให้เราเช็ค ในส่วนของสายไอระบายดูนะครับว่ามีพับยับงอตรงไหนหรือเปล่านะครับหรือ ในส่วนของ สายนะครับใส่ยาวเกินไปนะครับก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยสายระบายใส่ยาวเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ส่วนใครนะครับที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องดันนะครับ มาทางท่อไอเสียนะครับนี่ข้างๆเครื่องยนต์ตรงไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับ ส่วนนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องสอแจะด้วยนะครับผม นี่นะครับ รถใครที่มีสาเหตุ ทำให้น้ำมันเครื่องดันออกมา ที่ท่อไอเสียนะครับนี่ข้างๆท่อไอเสียตรงนี้นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามีอยู่สองอย่างนะครับก็คือ แผ่นไดอะแฟรม นะครับกับ สายไอระบาย พับงับยับงอและก็ถังดักไอตันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ไขก็เอาสายลงล่างนะครับแล้วก็ ดูในส่วนของนะครับ แผ่นไดอะแฟรมนะครับว่า แผ่นไดอะแฟรมมันเสียหรือเปล่ามันแข็งมันไม่ดีดไม่เด้งหรือเปล่านะครับ ส่วนใครนะครับสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับผม ส่วน ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องสอแจด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ